เก็บถึงแปดร้อยกิโล เกือบตันครับ อนุภาพนะครับ ซองเล็กๆขนาดนี้ครับ นะฮะเขาใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการคิดค้นตัวสาร นะครับในในแต่ละตัวที่พืชต้องการไม่ว่าจะเป็น แมกนีเซียม นะแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมคลอรีน ถามว่าทำไมพืชต้องการคลอรีน ครับเพราะเขาต้องการไปทำให้ผลของทุเรียนน่ะสุกตาม ตามธรรมชาติของเขาปกติหมอนทองนี้ กี่วันครับ ทราบไหมครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบวันจริงไหมครับพี่ ประมาณนั้น แต่ถามว่า fix ไหมไม่ fix นะครับ ถ้าแปลงไหน อาหารสมบูรณ์นะครับมันก็จะสุกก่อนแป้งพร้อมก่อน พอแป้งเริ่มได้ปุ๊บ